สวัสดีเพื่อนๆนะคะ Red Rose Tarot นะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาเล่น Pick a Card กันนะคะ ใน topic ของเรานะคะ จะเป็นว่าเขาเนี่ยกลับมาหาเราทำไมนะคะ คราวนี้ในการกลับมาเนี่ยคืออาจจะกลับมา take action ก็ได้นะว่าดูเหมือนอยากจะกลับมาคืนดีกับเรา หรือบางครั้งในการกลับมานะคะ คืออาจจะมีการทักมาก็ได้นะ หรือเขามีการแสดงท่าทีอะไรบางอย่างที่ยังจะแคร์หรือสนใจเราแบบนั้นก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นในคลิปนี้นะก็จะเหมาะสำหรับคนรักเก่าๆนั่นเองนะจ๊ะ โอเค แล้วก็การดูจะเป็น general ดังนั้นอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะ ซึ่ง mink จะพูดในเกือบทุกๆคลิปเลยนะคะ เพราะฉะนั้นนะในคลิปนี้นะคะ ก็ดูเป็นเพียงแค่แนวโน้มเท่านั้น แต่ถ้าเพื่อนๆเนี่ยอยากดูดวงที่เป็นของเราจริงๆนะว่าเขาคิดยังไงรู้สึกยังไงนะคะ เพื่อที่เราเองจะได้เหมือนกับตั้งรับได้ทำสามารถดูเป็นการดูดวงส่วนตัวนะคะ สามารถ add ไลน์ที่ red rose tarot ได้นะจ๊ะ ซึ่ง mink จะมีในส่วนของค่าครูนะคะ เพื่อนๆสามารถไปดูรายละเอียดก่อนได้นะ แล้วก็ในการเล่นตรงนี้นะคะ เรามีไพ่ทั้งหมดสามกองด้วยกันนะคะ กองที่หนึ่ง กองที่สอง แล้วก็กองที่สามนั่นเองนะคะ เพื่อนๆใช้สมาธิในการเลือกนึกถึงเขาคนนั้นได้นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากไปพร้อมกันนะคะ เดี๋ยว mink จะให้เวลา ห้า วินาที แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆใช้เวลานานกว่านั้นสามารถกดหยุดคลิปก่อนได้นะคะ โอเค แล้วก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ สำหรับคนที่เลือก pick a card นะคะ กองที่หนึ่งเรามาดูสถานการณ์ความรักคุณและเขานะคะ เป็นอย่างไรนะ เขากลับมาหาเราทำไมนะคะ ก่อนอื่นขอดูสถานการณ์โดยรวมนะ ของคนที่เลือกกองนี้ก่อนนะคะ ว่าเกิดอะไรขึ้นได้บ้างนะคะ ใบแรกนะคะเป็น The Hangman ค่ะ Strength ค่ะ Six of Swords ค่ะ แล้วก็เป็น Queen of Swords นะคะ สถานการณ์ความรักนะคะ นี้ก็จะเป็นภาพรวมซึ่งอาจจะเป็นคุณหรือเขาก็ได้ที่มีความรู้สึกประมาณนี้นะคะ มีไพ่ The Hangman ขึ้นมานั่นหมายถึง มีในเรื่องของความรู้สึกเสียใจ มีในเรื่องของความรู้สึกผิดหวัง บางครั้งมีใครสักคนนะคะ เหมือนกับพยายามปรับตัวค่อนข้างเยอะ ยอมที่จะสละนะ อาจจะสละความสุขของตัวเองนะ สละในเรื่องของเงินทองอะไรต่างๆก็ได้นะคะ เพื่อที่จะเหมือนกับทำให้อีกฝ่ายน่ะรู้สึกดีนะ ออกแนวว่าเป็นการทำอะไรโดยคิดถึงใจคนอื่นเป็นหลักได้นะคะ และ The Hangman ยังหมายถึงความสัมพันธ์นะคะ ที่มีการหยุดนิ่ง มีการชะงักไปนะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงระยะเวลานี้ถ้าเรารู้สึกว่าเราอยากจะ move on นะคะ ก็อาจจะยังทำไม่ได้นะ คือใจเนี่ยมันยังยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ได้ ยอมรับความจริงไม่ได้ แต่ถ้าถามว่าจะให้กลับไปมีความสุขก็อาจจะไม่ได้เช่นกันนะคะ อยู่ในจุดที่เราอาจจะ เหมือนกับยังทำอะไรไม่ได้มากในเรื่องความรักความสัมพันธ์ แล้วก็ยังไม่สามารถที่จะเอาตัวเองออกมาจากความรู้สึกของการผิดหวังหรือเสียใจได้นะคะ อีกทั้งปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของการยึดติดยึดมั่นนะคะ ก็เป็นทั้งลักษณะของทั้งสองใบเลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเหมือนกับมันอาจจะคาราคาซังยืดเยื้อใช้ระยะเวลายาวนานนะคะ ในเรื่องของความรู้สึกผิดหวังเสียใจในเรื่องของการคิดมาก บางครั้งก็มีโมเมนต์ที่รู้สึกเหมือนกับไม่ยอมกันแบบนั้นได้ด้วยนะ จนสถานการณ์นะคะมันผ่านมาสักพักหนึ่งนะ เริ่มมีคนรู้สึกว่าอยากที่จะออกจากสถานการณ์ตรงนี้แล้ว ไม่อยากอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเริ่มมีใครสักคนรู้สึกว่าการห่างกันไปหรือการจบกันไปอาจจะเป็นทิศทางที่ดีแล้วก็ได้นะคะ แต่พอบทสรุปนะเป็นแบบ Queen of Swords นะคะ เพราะฉะนั้น mink มองว่าในเรื่องของความรู้สึกเนี่ยมันอาจจะยังมีอยู่บ้างนะ แต่เลือกที่จะไม่แสดงออกอะไรที่ชัดเจนมากนักนะคะ บางครั้งมันเหมือนกับว่าเราพยายามปิดกั้น พยายามที่จะปิดใจ ลึกๆอาจจะยังมีความรู้สึกอยู่บ้าง แต่สิ่งที่เราแสดงออกก็คือการนิ่งๆ การเย็นชานะคะ เหมือนกับว่าทำเหมือนกับว่าเราเข้มแข็งแบบนั้นก็ได้นะ คราวนี้เรามาดูกันต่อนะคะว่าเขาเนี่ยกลับมาหาเราทำไมนะคะ เขากลับมาหาเราทำไม ในการกลับมาในที่นี้อาจจะหมายถึงว่าเขาดูใส่ใจมากขึ้น เขาทักกลับมาหรือเขาแอบมาส่องอะไรของเราแบบนี้ก็ได้นะคะ คือมันเป็นความรู้สึกของเราลึกๆนะนะว่าเหมือนเขาเองอยู่ดีๆก็มานึกถึงเราขึ้นมาอะไรแบบนี้เนาะ ใบล่างเป็น Seven of Cups หัวกลับนะคะ Five of Swords แล้วก็ Five of Wands แล้วก็เป็น King of Cups นั่นเองนะคะ คราวนี้เพราะอะไรเขาถึงกลับมานะคะ ใบแรกนะเขาบอกว่า ตัวเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะคิดมากแล้วก็กังวลในเรื่องของเรานะคะ ในการคิดของเขาเนี่ยออกแนวเป็นการคิดวนไปวนมาเหมือนกับว่าไม่สามารถที่จะสลัดความคิดในเรื่องของเราเนี่ยออกจากหัวของเขาได้นะคะ ซึ่ง mink มองว่าเขาอะน่าจะมีความรู้สึกผิดหวังหรือเสียใจ เพราะเขามองว่าเขากำลังจะสูญเสียคุณไปนะคะ ก่อนหน้านี้เขาอาจจะรู้สึกว่าคุณอะไปไหนจากเขาไม่ได้หรอก แต่ตอนนี้เขารู้สึกว่า เหมือนคุณน่ะกำลังไปมีคนใหม่แบบนั้นได้ด้วย ซึ่งคุณอาจจะมีหรือไม่มีก็ได้นะ แต่ตัวเขามองว่าเขากำลังจะสูญเสียคนไป รู้สึกถึงการถูกแย่งคนรักแบบนั้นได้ด้วย มินก็เลยมองว่าเขาอาจจะรู้สึกว่าคุณน่ะน่าจะไปมีแฟนใหม่แล้ว หรือเห็นว่าคุณน่ะมีคนเข้ามาจีบอะไรแบบนี้ได้ด้วยนะคะ มันก็เลยทำให้เขาเนี่ยรู้สึกเหมือนกับว่ายังอยากที่จะวนเวียนในความสัมพันธ์ตรงนี้ แต่พอบทสรุปเป็นแบบ King of Cups นะคะ mink มองว่าตัวเขาเองจริงๆเนี่ยจะไม่ได้มีความชัดเจนอะไรให้กับเราสักเท่าไหร่ ตัวเขาอาจจะมีข้อจำกัดค่อนข้างเยอะนะคะในการที่จะ take action เพราะฉะนั้นแล้วความสัมพันธ์เนี่ยเขาออกแนวจะนิ่งๆมากกว่าด้วยซ้ำนะ อาจจะเหมือนกับ ไม่สามารถที่จะตัดสินใจอะไรได้ในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ต่อให้คุณรู้สึกว่าเขาเริ่มเหมือนจะกลับมา เขาเองก็จะไม่ได้เหมือนกับจะกลับมาเต็มตัวอะไรแบบนี้นั่นเองค่ะ คราวนี้นะคะเรามาดูทิศทางว่าในช่วง หนึ่งถึงสาม เดือนนะ จะเกิดอะไรขึ้นได้บ้างนะคะ ในช่วงประมาณ หนึ่งถึงสาม เดือนนี้นะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์จะไปในทิศทางไหน เป็น Eight of Wands นะคะ แบบหัวกลับ เป็น Three of Swords ค่ะ Hermit ค่ะ แล้วก็เป็น Page of Pentacles นะคะ คราวนี้ในเรื่องของการพัฒนาความสัมพันธ์ mink มองว่ามันช้ามากๆนะคะ คือไพ่ทั้งสามใบอ่ะเป็นในเรื่องของการช้า เป็นในเรื่องของการยังมีโมเมนต์ในเรื่องของความรู้สึกผิดหวังอะไรประมาณนี้อยู่นะคะ เพราะฉะนั้นในเรื่องความสัมพันธ์นะคะ คือต้องบอกว่าถ้าเกิดคุณและเขามีโอกาสได้คุยอ่ะ ก็อาจจะยังไม่สามารถถามถึงในเรื่องของการพัฒนาถามถึงในเรื่องของสถานะว่าเราเป็นอะไรกันนะคะ เพราะในปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยมันยังมีในเรื่องของความผิดหวัง ยังมีในเรื่องของการฝังใจนะคะ กับเรื่องเก่าๆเดิมๆ เพียงแต่ว่ามันก็ยังนึกถึงแหละนะ กับคนที่ห่างหายไปก็ยังมีการคิดถึง แล้วก็ยังมีความรู้สึกของการผูกพันนะคะ เพราะฉะนั้นในเรื่องของการตัดขาด mink มองว่ามันก็ค่อนข้างยากเหมือนกันนะ ในช่วง หนึ่งถึงสาม เดือน แต่ถามว่าทิศทางเนี่ยจะไปในการพัฒนาที่ดีกลับมาคืนดีไหม mink ก็มองว่าอาจจะยังไม่ใช่นะ ในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ในการกลับมาก็อาจจะยังคาราคาซังกับปัญหาเดิมๆ ก็อาจจะยังมีความรู้สึกของการไม่ค่อยไว้ใจ ยังมีความรู้สึกเสียใจอยู่บ้างนั่นเองค่ะ โอเค เรียบร้อยสำหรับสถานการณ์ความรักคนที่เลือก pick a card กล่องที่หนึ่งนะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะในส่วนของลัคนาดาวจันทร์นะคะ ดาวศุกร์ที่อาจจะเกี่ยวข้องนะคะ กับคุณหรือเขานะ หรือบุคคลรอบตัวนะคะ ที่เกี่ยวกับความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ ใบแรกค่ะเป็นเมถุนตุลแล้วก็กุมภ์ค่ะ ราศีมีนค่ะ แล้วก็ราศีตุลนะคะ โอเคเรียบร้อยสำหรับสถานการณ์ความรักของคุณและเขานะคะ ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆเจอเรื่องราวประมาณนี้ก็เข้ามาแชร์ประสบการณ์กันนิดนึงนะว่าเพื่อนๆจะยังให้โอกาสเขาไหมนะคะ ในการกลับมาการกลับมาตรงนี้คุณจะให้โอกาสในฐานะเพื่อนเท่านั้นหรือกลับมาเป็นคนรักเหมือนเดิมได้นะ พูดคุยกันที่ใต้คลิปได้เลยนะจ๊ะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆอยากเล่นนะ pick a card นะคะ หรือการดูดวงความรักรายเดือนสามารถดูเพิ่มเติมใน playlist ได้ หรือว่าอยากดูดวงส่วนตัวสามารถทักไลน์นะคะ add ไลน์ได้เลยนะ มันจะมีรายละเอียดขึ้นให้แบบ auto นะคะ mink จะมีในส่วนของค่าครูเพื่อนๆสามารถไปดูดวงหน้าก่อนได้ แล้วก็เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากนะคะ สวัสดีค่ะคนที่เลือก pick a card กองที่สองนะคะ
สำหรับค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูการสถานการณ์ความรักนะคะ เขากลับมาหาเราทำไมนะ ก่อนอื่นขอดูสถานการณ์ปัจจุบันก่อนนะคะ สถานการณ์ปัจจุบันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ มี The Magician ค่ะ หัวกลับ แล้วก็ Eight of Pentacles ค่ะ หัวกลับ Seven of Pentacles แล้วก็เป็น Judgment นั่นเองนะคะ คราวนี้ไพ่ The Magician บอกว่าสถานการณ์ความรักของคุณนะคะ อาจจะมีในเรื่องของการยืดเยื้อคาราคาซังนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะยังไม่ได้มีการจบดีนะคะ บางคนเจอในเรื่องของการไปไปกับกลับในความสัมพันธ์ออกแนวรักๆเลิกๆนะคะ คือถ้าเกิดเป็นแฟนเนี่ยก็อาจจะเหมือนกับเดี๋ยวเลิกสักพักหายแล้วก็กลับมาคืนดีกันนะคะ แต่ถ้าเกิดเป็นคนคุยก็จะเป็น feel คล้ายๆกันนะคะ คือคุยกันในลักษณะของการเป็นเพื่อนกัน แต่ถ้าใครสักคนถามหาความจริงจังอีกคนก็จะเริ่มปลีกตัวออกไปนะ เพราะว่าไพ่ใบนี้นะคะมันบอกว่าความสัมพันธ์ยังไม่พร้อมที่จะจริงจังหรือพัฒนานั่นเองนะคะ อีกทั้งปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะ Eight of Pentacles ต้องบอกความสัมพันธ์ในช่วงนี้อะไรอะไรมันก็อาจจะยังไม่ได้มีในเรื่องของความสมหวัง อาจจะยังมีในเรื่องของความรู้สึกผิดหวัง รู้สึกเสียใจ หรือบางครั้งหมายถึงการเริ่มต้นนะคะ ในเรื่องความรักความสัมพันธ์มันอาจจะยังไม่ได้ดีสักเท่าไหร่นะ ทำให้ในเรื่องความสัมพันธ์นะคะ มีการหยุดนิ่งไปชะงักไป บางคนนะคะถูกมองให้กลายเป็นเพื่อนกันแบบนั้นแล้วได้ด้วยนะคะ คราวนี้นะคะ สถานการณ์พอมี The Judgment นะคะ แล้วก็ Queen of Pentacles มันแหละหมายถึงว่าความสัมพันธ์ตรงนี้อาจจะยังมีการวนเวียนกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ด้วยว่าอาจจะเป็นตัวเขาก็ได้ หรือตัวคุณก็ได้นะ ที่ยังมองว่าอีกฝ่ายอ่ะยังเป็นคนสำคัญนะคะ ยังมีความรู้สึกว่ายังไม่ได้อยากจะจบในความสัมพันธ์ตรงนี้ ทั้งที่ก็รู้ว่าจะพัฒนาไปมากกว่านี้ก็อาจจะทำไม่ได้นะ แต่ก็ยังรู้สึกว่ายังไม่อยากที่จะขาดหายกันไปนะคะ คราวนี้เรามาดูนะคะว่าเขากลับมาหาเราทำไม เขากลับมาหาเราทำไมนะคะ ใบแรกนะคะเป็น Three of Wands นะคะ Two of Swords นะ The Fool นะคะ แล้วก็เป็น King of Wands นะคะ mink มองว่าสถานการณ์คล้ายๆกองแรกอยู่เหมือนกันนะ คือเขาจะมีโมเมนต์ที่รู้สึกว่าเราเนี่ยไปมีคนอื่นแล้วนะคะ Three of Wands เนี่ยเป็นความรู้สึกของการที่แอบรักใครสักคนนะคะ แล้วคนคนนั้นก็ออกแนวไปมีเจ้าของแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นคนที่เลือกกองนี้คุณอาจจะมีคนคุยแล้ว มีคนที่คบแล้ว หรือถ้าคุณไม่มีแต่เขาเนี่ยจะรู้สึกว่าคุณน่าจะมีใครเข้ามานะคะ ก็ไม่รู้ว่าตัวเขารู้เรื่องราวของเรามากแค่ไหนนะ เขาอาจจะคิดว่าเราไปมีแฟนแล้วหรือเปล่า หรือว่ามีคนเข้ามาจีบเรานะคะ คราวนี้ด้วยสถานการณ์เนี่ยเขารู้สึกว่ามันมีบางสิ่งบางอย่างนะที่มีการปิดบังซ่อนเร้นนะคะ ในเรื่องความสัมพันธ์ตรงนี้อยู่ เขาอาจจะรู้สึกว่าเราอ่ะพยายามปิดนะคะ ไม่อยากให้เขารู้ว่าจริงๆนะเราเนี่ยมีคนคุยใหม่แล้วแบบนั้นได้ด้วยนะ แต่ถ้าถามว่าตัวเขาเนี่ยในการกลับมาจริงจังไหม mink มองว่าเขาเองไม่ได้จะจริงจังสักเท่าไหร่ เพราะว่าเป็น The Fool นะคะ เป็นความรู้สึกของการที่แบบอยากทักทาย อยากเซฮายนะ ยังอยากที่จะพูดคุยนะคะ ในการกลับมาก็เหมือนกับอยากที่จะสร้างความรู้สึกดีๆต่อกันนะคะ รู้สึกเหมือนกับ การเป็นเพื่อนแบบนั้นก็ได้นะ แต่ว่าในเรื่องความจริงจังเนี่ยพอมี King of Wands นะคะ แน่นอนคือในการกลับมาของเขาแม้เขาจะดูเหมือนจะใส่ใจหรือดูแลเรา แต่จริงๆเนี่ยเขายังไม่ได้จะจริงจังอะไรกับเรานะ mink เลยมองว่าเขาอาจจะเป็น feel ของการรู้สึกเสียดายก็ได้ คือไม่อยากจะเสียไป แต่ตัวเขาเองก็ยังไม่ได้จริงจังนะคะ อีกทั้งบางครั้งมันหมายถึงตัวเขาเองอาจจะมี moment ในเรื่องของความเจ้าชู้ได้ด้วยเหมือนกันนะ และถ้าเกิดในช่วงระยะเวลานี้ตัวเขามีการรับปากนะคะ หรือสัญญาอะไรไว้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องในอดีตหรือในช่วงระยะเวลานี้ไพ่บอกว่าเขาอาจจะไม่สามารถทำในสิ่งที่เขาบอกได้นะคะ โอเค คราวนี้เรามาดูกันต่อนะว่า ความสัมพันธ์ในช่วงประมาณ หนึ่งถึงสาม เดือนจะมีทิศทางประมาณไหนนะคะ ความสัมพันธ์นะในช่วงประมาณ หนึ่งถึงสาม เดือนนะคะ จะมีทิศทางประมาณไหนนะคะ เป็น Four of Wands ค่ะ แล้วก็ Nine of Wands ค่ะ Five of Cups ค่ะ แล้วก็ Knight of Swords นะคะ ขอขยาย Knight of Swords ค่ะ ในความสัมพันธ์นะคะ พอมี Four of Wands ขึ้นมา mink มองว่าสถานการณ์ความรักอะมีทิศทางนะที่เหมือนจะดีขึ้น คุณมีโอกาสที่จะได้เจอเขา ได้มีการไปเที่ยวหรือการนัดเดทแบบนั้นได้ด้วย หรือถ้าเกิดคุณและเขาเรียนด้วยกันทำงานด้วยกัน นั่นหมายถึงว่าก็อาจจะมีความเกี่ยวข้องนะคะ ในเรื่องของหน้าที่การงานได้ แต่ในความสัมพันธ์ตรงนี้ mink มองว่าอาจจะเป็นคุณก็ได้นะที่รู้สึกยังไม่ค่อยไว้ใจในตัวเขา มีในเรื่องของการปิดกั้นปิดใจนะคะ รู้สึกไม่ไว้ใจ เพราะว่าในเรื่องราวเก่าๆที่ทำให้คุณรู้สึกผิดหวังอ่ะ มันยังคงอยู่นั่นเองนะคะ แต่ในความสัมพันธ์ตรงนี้อาจจะมีใครสักคนพยายาม take action มากๆนะคะ เช่นแสดงออกชัดเจนนะว่ายังอยากคุยนะ ยังอยากติดต่อนะ ซึ่งอาจจะส่งผลทำให้ใครคนนึงนะคะ มีความรู้สึกหวั่นไหวนะ กลายเป็น The Moon นะคะ รู้สึกคิดมากแล้วก็หวั่นไหวขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะคะ นี่ก็เป็นสถานการณ์ความรักในช่วงประมาณ หนึ่งถึงสาม เดือนนี้สำหรับคนที่เลือก pick a card กองที่สองนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของลัคนาดาวจันทร์นะคะ ดาวศุกร์นะของคนที่อาจจะเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์ตรงนี้ อาจจะเป็นคุณเขานะคะ หรือมีบุคคลอื่นๆที่เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ ว่ามีราศีอะไรได้บ้างนะ เป็นราศีกรกฎค่ะ เมษ สิงห์ ธนูค่ะ แล้วก็ราศีกันย์นั่นเองนะคะ ก็เรียบร้อยสำหรับสถานการณ์ความรักคนที่เลือก pick a card นะคะ กองที่สองถ้าเกิดเพื่อนๆเจอเรื่องราวประมาณนี้ก็เข้ามาแชร์กันนิดนึงนะ คุณและเขายังมีการติดต่อกันไหม หรือเพราะอะไรคุณยังรู้สึกว่าคนคนนี้นะคะ ยังคงไม่อยากที่จะขาดจากเราออกไปก็เข้ามาคอมเมนต์กันที่ใต้คลิปได้เลย และถ้าเพื่อนๆนะคะ อยากดูดวงส่วนตัวนะ เพื่อที่จะได้อัปเดตนะคะว่าณตอนนี้นะเขาคิดยังไงรู้สึกยังไงนะคะ ที่เป็นเรื่องราวของเราจริงๆคนเดียว แนะนำเป็นการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ซึ่ง mink จะมีค่าครูนะคะ เพื่อนๆสามารถไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนได้นะจ๊ะ แล้วก็ถ้าอยากดูคลิปอื่นๆเพิ่มเติมสามารถดูใน playlist ได้ mink สร้างเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากนะคะ สวัสดีค่ะ สำหรับคนที่เลือก pick a card กองที่สามนะคะ เรามาดูการสถานการณ์ความรักคุณและเขาจะเป็นอย่างไรนะคะ เขากลับมาหาเราทำไมก่อนอื่นขอดูสถานการณ์โดยรวมก่อนนะคะ ว่าเกิดอะไรขึ้นได้บ้าง สถานการณ์โดยรวมนะคะ เกิดอะไรขึ้นได้บ้างในช่วงระยะเวลานี้ระหว่างคุณและเขานะคะ มี Queen of Wands นะคะ มี Six of Wands นะ ในบางคู่นะคะอาจจะเจอกันนะคะ จากการที่เรียนด้วยกัน ทำงานด้วยกันนะคะ ทำงานที่เดียวกันแบบนั้นก็ได้ หรือมีการติดต่อดีลงานซึ่งกันและกันนะคะ Six of Wands อาจจะหมายถึงใครสักคนในความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ อาจจะทำงานเกี่ยวกับหน่วยงานราชการหรือรัฐวิสาหกิจได้ด้วยนะ เพราะฉะนั้นminkมองว่าในการพบรักกันของคุณและเขาหรือถ้าเกิดมีบุคคลที่สามเข้ามาก็อาจจะมีความเกี่ยวข้องนะคะ ในเรื่องของการงานนะ ในเรื่องของการเรียนหรือการเป็นเพื่อนกันได้ด้วยนะคะ คราวนี้ในเรื่องความสัมพันธ์minkมองว่ามีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งพยายามที่จะอดทนมากๆในความสัมพันธ์ตรงนี้ พยายามที่จะปรับตัวพยายามจะยืดหยุ่นพยายามที่จะทำความเข้าใจกับคนรัก แต่ต้องบอกว่ามันค่อนข้างอาศัยระยะเวลาที่ยาวนานนะ กว่าที่จะสามารถสำเร็จในเรื่องของความรักได้ บางคนก็มีความจริงจังในเรื่องความรักมากๆ แต่สิ่งที่เจอณตอนนี้ มีใครคนใดคนหนึ่งรู้สึกว่าในความสัมพันธ์ตรงนี้อาจจะไม่ได้มีแค่เราสองคนนะคะ มี The Lover หัวกลับขึ้นมา นั่นหมายถึงมีความรู้สึกของการไม่ไว้ใจ มีในเรื่องของความหวาดระแวงมากๆ ซึ่งอาจจะมีการ take action ที่ชัดเจนก็ได้นะ ว่าแบบไม่พอใจนะคะ พอรู้สึกว่าใครสักคนอาจจะมีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกับอีกคนนึงซึ่งเป็นบุคคลที่สาม เพราะฉะนั้นในความสัมพันธ์ตรงนี้minkเลยมองว่า มีโอกาสที่จะเจอในเรื่องของรักซ้อนนะคะ มีโอกาสเจอในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน เป็นความสัมพันธ์ลับๆเปิดเผยไม่ได้ เพราะฉะนั้นminkไม่รู้ว่าคนที่เข้ามาเลือกกองนี้ ตัวคุณหรือเขานะคะ อาจจะมีแบบคนใหม่ๆ หรือมีคนที่แบบว่าเป็นคนในความลับไหม หรือบางครั้งอาจจะหมายถึงตัวเราเป็นบุคคลที่สามก็ได้ในความสัมพันธ์ตรงนี้ แต่ถ้าเกิดตัวเราเป็นบุคคลที่สามนั่นหมายถึงในความสัมพันธ์ตรงนี้ เราเองก็จะไม่สามารถเปิดเผยได้ ไม่สามารถแสดงอะไรได้ ได้แต่รู้สึกดีๆ แล้วก็คุยกันเงียบๆนะคะ รู้กันอยู่สองคนนั่นเองนะ คราวนี้เรามาดูนะคะว่าเขากลับมาหาเราทำไมนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าเขากลับมาหาเราทำไมนะคะ มี Knight of Cups นะคะ minkมองว่าความสัมพันธ์ตรงนี้นะ ต่อให้คุณและเขาคนนั้นมีระยะห่างซึ่งกันและกัน แต่จริงๆแล้วตัวเขายังไม่ได้ไปไหนไกลเลยนะคะ ต่อให้เขาจะไม่ได้พูดไม่ได้ติดต่อหรือมีท่าทีเย็นชา เพราะว่ามี Knight of Cups จริงๆยังไม่ได้ไปไหนอ่ะ ก็ยังวนอยู่ที่เดิมเนี่ยแหละนะคะ ยังมีความรู้สึกรัก ยังมีความรู้สึกคิดถึงอยู่นะ แต่ในความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ มี The Emperor หัวกลับ บางครั้งเนี่ยเกิดจากการที่ใครสักคนมีอีโก้ที่มากจนเกินไปนะคะ ทำอะไรเอาแต่ใจตัวเองแบบสุดๆไปเลยนะ และในสิ่งที่ทำบางครั้งก็ไม่ได้แคร์ด้วยว่าคนรักจะคิดแล้วก็รู้สึกยังไง เป็นในเรื่องของการไม่รับฟังไม่สนใจนะคะ เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้นะคะ บางครั้งก็เลยถูกแปลในรูปแบบของการเจ้าชู้ด้วยนะคะ คือเหมือนกับเป็นการพิสูจน์ตัวเองว่าเราเนี่ยเหมือนกับเอ่อเป็นคนมีเสน่ห์อะไรแบบนี้มีความแพรวๆนะ ก็อาจที่จะแบบคุยหลายคนหรือบางครั้งก็ไปมีความสัมพันธ์ในเรื่องรักซ้อนได้ด้วย แล้วก็ไม่ได้สนใจว่าคนรักจะเสียใจไหมนะคะ เพราะฉะนั้นในสถานการณ์ตรงนี้นะมีว่าในเรื่องของรักซ้อนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่อนข้างที่จะชัดในระดับหนึ่งนะ แต่ก็ไม่รู้ว่า ตรงนี้เป็นเราหรือเป็นเขานะคะที่เป็นสถานการณ์ที่เป็นสาเหตุของปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะ และทำไมเขาถึงกลับมานะคะ mink มองว่าตัวเขาเองเนี่ยยังมีความรู้สึกว่าไม่อยากที่จะสูญเสียเราไป มีในเรื่องของความรู้สึกยึดติดยึดมั่นในความสัมพันธ์ตรงนี้อยู่ ถ้าถามว่าตัวเขาจะเปลี่ยนแปลงอะไรไหมนะคะ mink มองว่าตัวเขาก็เลือกที่จะไม่ได้ take action หรือทำอะไรสักเท่าไหร่นะ เพราะฉะนั้นโมเมนต์เนี่ยมันเลยออกแนวว่าตัวเขาว่ายังมีความรู้สึกดีๆให้กับเรา แล้วก็รู้สึกยังไม่อยากที่จะเสียเราไป แต่ก็ยังไม่ได้พร้อมที่จะ take action อะไรสักเท่าไหร่นั่นเองนะคะ คราวนี้บทสรุปนะเป็น Three of Pentacles นะคะ แบบหัวกลับ mink เลยมองว่าเขาอาจจะมีความรู้สึกว่าเอ่ออารมณ์เหมือนกับเราเนี่ย จากที่เราเคยมีความรู้สึกดีๆ มีการ take care ดูแลเอาใจใส่เขา ตอนนี้มันอาจจะหายไปเยอะแล้วนะคะ นี่อาจจะเป็นส่วนหนึ่งแหละที่ทำให้เหมือนเขามองว่าเราเนี่ยเปลี่ยนไปเราไม่เหมือนเดิมนะคะ เช่นถ้าเกิดเราเคยมีอาการเว่นเวอร์ดู move on ไม่ได้ เราอาจจะเปลี่ยนไปก็ได้นะ ที่ทำให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยเขาเริ่มไม่มีคุณค่าไม่มีความหมายใช่ไหม หรือเขาอาจจะมองว่าตัวคุณน่ะดูรักตัวเองมากขึ้นกลายเป็น The Empress หรือบางครั้ง The Empress กลายเป็นว่าคุณไปมีแฟนใหม่แบบนั้นแล้วก็ได้เช่นกันนะคะ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูนะแนวโน้มความสัมพันธ์ในช่วงประมาณ หนึ่งถึงสาม เดือนจะเป็นอย่างไรนะคะ ในช่วง หนึ่งถึงสาม เดือนนะความสัมพันธ์ของคุณและเขาคนนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ใบแรกนะคะเป็น Page of Wands นะคะ King of Swords มียังมองว่าความสัมพันธ์ตรงนี้จริงๆยังมีความรู้สึกของการที่แบบยังอยากคุยหรืออยากเริ่มต้นได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ขอดู King of Swords ค่ะ เป็น Page of Cups แบบหัวกลับนะ คราวนี้ความสัมพันธ์ในช่วง หนึ่งถึงสาม เดือนเป็นอย่างไร mink มองว่าความสัมพันธ์ตรงนี้มันก็ยังมีในเรื่องของระยะห่างซึ่งกันและกัน อาจจะมีความรู้สึกการอ่อนไหวคิดถึงนะคะ อยากจะเจอนะ แต่สุดท้ายเนี่ยมันเหมือนกับมันยังทำอะไรไม่ได้มากนะคะ จะไม่ได้คุยกัน อาจจะไม่ค่อยได้คุยกัน อาจจะไม่ค่อยได้เจอกันสักเท่าไหร่นะในความสัมพันธ์ตรงนี้ แม้ลึกแล้วยังมีความรู้สึกว่าอยากที่จะคุยนะ แต่mink มองว่าในความสัมพันธ์จะมีใครคนใดคนหนึ่งนะคะที่ยึดในเรื่องของเอ่อข้อตกลงอะไรแบบนี้มากกว่า หรือดูอะไรตามความเหมาะสมนะคะ เพราะถ้าเกิดในความสัมพันธ์ตรงนี้มันกลายเป็นเพื่อนกันไปแล้ว หรือเป็นความสัมพันธ์ที่จบไปแล้ว เหมือนกับมิตรภาพดีๆที่เคยมีมันไม่ได้เหมือนเดิม เพราะฉะนั้นการที่จะกลับมาดูแลเอาใจใส่เหมือนเดิมก็อาจจะเป็นไปไม่ได้ยากนะคะ ความสัมพันธ์มันเลยเหมือนกับว่าก็ทำไป ในเรื่องของการใช้ความคิดเป็นหลักมากกว่าพยายามที่จะไม่ใช้อารมณ์แล้วก็ในความสัมพันธ์ตรงนี้ก็เหมือนกับยังไม่สามารถที่จะกลับไปจริงจังนะคะหรือกลับไปเริ่มต้นกันเหมือนเดิมได้นะในช่วงประมาณ หนึ่งถึงสาม เดือนนี้นั่นเองค่ะคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์นะคะที่อาจจะเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์ตรงนี้อาจจะเป็นของคุณหรือเขาหรือเป็นบุคคลที่สามก็ได้นะคะคราวนี้เรามาดูกันเนาะ ใบแรกค่ะเป็นราศีธนูค่ะราศีตุลค่ะและใบสุดท้ายเป็นกรกฎพิจิกมีนนั่นเองนะคะก็เรียบร้อยสำหรับสถานการณ์ความรักคนที่เลือก pick a card กองที่สามถ้าเกิดเพื่อนๆนะคะอยากดูดวงส่วนตัวที่เป็นเรื่องราวของเราจริงๆนะว่าเขาคิดยังไงรู้สึกยังไงนะคะหรือทิศทางเนี่ยจะไปในรูปแบบไหนก็สามารถ add ไลน์นะคะที่ red rose tarot เพื่อดูดวงส่วนตัวได้ซึ่งมีจะมีค่าครูเนาะเพื่อนๆสามารถไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนได้นะคะแล้วก็ถ้าอยากเล่นแนว pick a card ต่างๆสามารถดูได้ใน playlist มิงแยกเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วเนาะเพราะว่าเพื่อนๆบางคนอาจจะยังไม่เคยดูคลิปเก่าๆของ mink นะก็ว่างๆลองไปเล่นดูได้แล้วก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับ mink ด้วยแล้วก็สามารถพูดคุยกันที่ใต้คลิปได้นะคะว่าถ้าเกิดเขาคนเก่าๆมีการวนเวียนกลับมาเขากลับมาในรูปแบบไหนหรอนะเขาทักมาไหมหรือเขาเข้ามาส่องเราอะไรแบบนี้นะคะก็เข้ามาพูดคุยกันได้เนาะแล้วก็เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันในคลิปต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากนะคะสวัสดีค่ะ